สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพาทุกคนทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ วัสดุที่เราต้องเตรียมก็มีน้ำปลาครับ ผงชูรสครับ ไข่ไก่ ส่วนน้ำที่ผมเตรียมมาวันนี้ เป็น เป็นน้ำทั้งหมดสามชนิด ในขวดเล็กสองขวดเนี้ยเป็นน้ำบาดาลครับ <coughs> ส่วนในขวดใหญ่ที่ไม่มีสติกเกอร์ตัวนี้จะเป็นน้ำฝน ส่วนสองขวดนี้ที่มีสติกเกอร์จะเป็นน้ำจากธรรมชาติครับ คือผมอยากจะทดลองว่าตัวไหนจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร็วกว่ากันนะครับ ส่วน location ที่เราถ่ายในวันนี้เป็นสวนผมเองครับ บ้านไร่กลิ่นหอมอุดรธานีครับผม เดี๋ยวเชิญชมได้เลยครับเพื่อนๆ เริ่มต้นจากขั้นตอนแรกนะครับ เราตอกไข่ไก่ลงไปในถ้วยครับ เปลือกไข่ไม่ต้องทิ้งนะครับ เก็บไว้นะครับ อุ้ยตกเลย เปลือกไข่ไม่ต้องทิ้งนะครับ วันนี้ผมทำทั้งหมด สิบสามขวดนะครับ ผมจะใช้ไข่ประมาณ สามใบนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ น้ำปลาครับ น้ำปลานี่ใส่ไข่หนึ่งใบต่อน้ำปลาสองช้อนนะครับ สองช้อนแกง อันนี้สามใบก็หกช้อนนะครับ สุดท้ายนะครับ เป็นผงชูรส ผงชูรสนี่ ผมกะเอานะครับ ผมใส่ประมาณหนึ่งช้อนแกงนะครับ นี่นะครับหนึ่งช้อนแกงสำหรับไข่สามฟองนะครับ และตีส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ พอตีไข่ให้มันเข้ากันได้แบบนี้แล้วนะครับไว้นะครับ ที่เราไม่ได้ทิ้งเมื่อกี้เราเอามาขยี้นะครับ ให้มันเป็นชิ้นเล็กที่สุด เพื่อที่เราจะใส่ลงไปในขวดนะครับ เปลือกไข่เนี่ยที่เราใส่ลงไปเพราะว่าในเปลือกไข่มีแคลเซียมนะครับ เราต้องการให้แคลเซียมไปบำรุงต้นไม้เรานะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตักไข่ที่เราตีเสร็จแล้วใส่ลงไปในขวดนะครับ ขวดน้ำนะครับ ขวดเล็กผมจะใช้หนึ่งช้อนนะครับ ขวดใหญ่ผมจะใช้สองช้อนนะครับ เมื่อตักไข่ใส่ครบทุกขวดแล้วต่อจากนี้นำเปลือกไข่นะครับใส่ลงไปในในทุกขวดเลยนะครับอย่างละนิดนึงนะครับไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ลงไปนิดนึง ใส่ทุกขวดเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราใส่ทั้งไข่และเปลือกไข่ลงไปครบแล้วทุกขวดแล้วนะครับเราก็ปิดฝาครับ ปิดฝาให้ครบทุกขวดเลยนะครับ ปิดฝาครับ เมื่อปิดฝาครบทุกขวดแล้วก็เขย่านะครับ ทำอย่างเงี้ยให้ทุกส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันทั้งหมดนะครับ จากนี้เอาไปตากแดดครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ถ้าถูกใจหรือมีประโยชน์กับทุกท่านรบกวนกด subscribe ไว้นะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนตรงรูปกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆหลังจากนี้มีอีกแน่นอนครับผมขอบคุณครับ